สวัสดีค่ะชนิธร สุนทรพันธ์จากแบรนด์ DeCycle บริษัท Vintage Product ค่ะ คือ DeCycle เนี่ยมาจากคำว่า Design บวกกับ Recycle เราฟื้นคืนชีพให้กับวัสดุเหลือใช้กลับมามีคุณค่าที่แตกต่างจากเดิม และเพิ่มมูลค่าให้กับตัวมันยางรถยนต์ที่ถูกทิ้งหรือว่ายางรถยนต์ที่เป็นของเสียจากกระบวนการผลิตนะคะถ้าเกิดเรามีการทำลายอย่างผิดวิธี มันจะทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก เราก็เลยเอาจุดแข็งของยางรถยนต์เนี่ยทำเป็นแผ่นยางปูพื้น DeCycle ให้เป็นแผ่นยางปูพื้นที่ลูกค้าสามารถปูได้ง่าย แล้วก็ดีไซน์ให้น้ำเนี่ยสามารถซึมผ่านได้ทำให้แผ่นพื้นเนี่ยมันไม่ลื่นแล้วก็ปลอดภัย เราก็พยายามเสาะแสวงหาความรู้โดยการไปเข้ากับหน่วยงานของรัฐ โดยเฉพาะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยจะช่วยเยอะมาก อาจารย์ที่มาสอนเนี่ยจะช่วยพัฒนาในเรื่องของความแข็งแรงของตัววัสดุ มันก็เลยทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้น แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของการวางแผนในเรื่องการตลาด แล้วก็การวางแผนธุรกิจทำให้เราคิดเป็นระบบมากขึ้น วางแผนว่าเราจะไปตลาดต่างประเทศ แต่ว่ามันมีติดเรื่องโควิด ในเรื่องของการออกงานแฟร์มันก็เลยยากนิดนึง แต่หลังจากที่เราใช้ช่วงเวลานี้ในการเรียนรู้ทำวิจัยและพัฒนา Product ให้มันดีขึ้นไปอีก มันก็ทำให้ทิศทางของแบรนด์เราชัดเจนมากขึ้น การทำธุรกิจอะค่ะ ถ้าเราทำในสิ่งที่มันมีประโยชน์กับสังคม หรือว่าต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันทำให้เรามีพลังใจที่จะทำสิ่งนั้นต่อไป สร้างคุณค่าให้กับตัวเขาแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วย